สวัสดีตอนกลางคืนนะครับ มาย้ายต่อครับผม
ใช่หรือเปล่า
ต่อที่เจอไว้
ไปทางมัน
ชวนทีมงานมาด้วย
ไปทางต่อ
นั่นนะเข้าไปนะเห็นมั้ยนะเออเอาหัวมุดเข้าไปถ้ามันตอดปั๊บละแมนเลยจ้ะ ผ่านคิวนะครับผ่านคิว <laughs> ตอดหัวเด้อเห็นมั้ยนะขาวๆนะเห็นมั้ยเห็นปะ
โอ้คือห้างหน่อยเลย หน่อยพูด
ก็พอดีใหญ่ละ ย้ายต่อครับย้ายต่อ เห็นปะ เห็นตัวมันบ่ตายอยู่ข้างนอกอะ
ดูนะ
เออจะมีตัวหนึ่งเฝ้าปากหูแพ้อยู่
บ่มี บ่มี
ฮะคือสิบ่มี เบิ่งดีๆไปทางเขาไปรถตอดบ่เข้าแล้วนะ
ออกมาแล้ว
เออเกา น้ำมันจีมันก่อน
ว่าจะตันนี่ดิ
มาอย่างว่าติ เอ้ยน้ำมันโอ้พี่น้องเอ้ยบาดนี้ เสียดายน้ำมันได้ไถหน้าได้สิบไร่นะ เอามาอุดต่อว่าซั่น จุ่มจักสองอัน เอาไว้ สลบมันพร้อมเอาไว้อุดหูพร้อมค่าสลบมันซุ่มในหูแล่นออกมาเป็นสิบพุ่นเด้มันบ่ทันมันเด้ ฟังเสียงมันให้มันเงียบซะก่อนจั่งตัด อุดปั๊บเขามันสิดังขวกๆเด้อพี่น้องขวกๆจักหน่อยก็ท่าฟังเสียงมันเงียบ พอเงียบปั๊บ แล้วเราค่อยตัดมัน เอาอุดแล้วครับอุดแล้วครับ อุดแล้วอย่าเฮ็ดมันโลนเด้อนะเอาหอยต้นเต้นจั่งซั้น อุดแล้วไปปล่อยไว้โลดถ้าอุดแล้วนะมันบ่ดันออกดอกนะ
ยัง ยังยังเดี๋ยว
เอาเบิ่งใกล้ๆครับเบิ่งใกล้ๆ
ยังดันอยู่ดันอยู่ยังดันอยู่
เห็นบ่ห้างแตนล่าม <laughs> ห้างเผิงเก่าครับเอ้ยห้างหมิ่มเก่า
อืม
เอ้ยต่อหัวเสือหน่อยครับผม น่ารักน่ารัก น่ารักน่าซังขนาดเลย เมืองกิ่งเพิ่นก่อกับกิ่งท่อไม้จิ้มแขวนี่แหละครับ <laughs> สิไปมัดใส่ท่าได้มันก่อค้อนใหญ่เลยนี่
ยังยัง
ต่อลักษณะนี้ใหญ่ยากครับ แต่ก็ต้องลุ้นกันล่ะ ต้องใหญ่ล่ะคิดว่า ลองเบิ่งไว้ออกพรรษาค่อยว่ากัน บ่ต้องใส่ครีมดอกมือหักเอาโลดนะ
บ้าบ่มันสิขี้ไหลบ่
อีหลีตั่ว อุดแล้วก็เบิ่งสิตัดให้
อย่าฟ้าวตัด
เอากับมือหนึ่งก็จับไว้ตั่วก็ถือออกมาอุดข้างนอกพี่นะ
บ่แม่นมันทันละสลบอยู่นี่อี
เอาก็ถือมาจับข้างนอกพี่นะอันนั้น <laughs> เวินแม่เผิงเวินแม่ต่อตั๊กแตนพี่น้องเอ้ยตื่นหมด พวกสิแล่น <laughs> ตะนายคัก อ่ะขอเคลียร์ทางก่อนครับ
เนี่ยนะเดี๋ยวฟ้าวดึงแห้งหลายมันสิขาดทุนลงพุ่นน่ะ อย่าแล่นนี่
ที่ไรก็ยานตายทุกคนละ
ว้าย
โอ้ย โตไปโตมันเลยไว้โดนปกว่างั้น
มัน มันสลบอยู่
สลบซ่าเธอบอกว่าใส่ได้หลายน้ำมันนะนะ
มันหลายแล้วมันเปียกกันนะ
แตกผุ
อย่าฟ้าวไปตัดวิ
คนละงา ว่าแต่มันปอดแหกเถอะเว้ย
หน่วยดึกกันให้เบิ่งเอาว่ะนี่ โอ้ยโอ้ยหั่นน่ะ
ตัวไผตัวมันเลยเว้ย
โอ้ยสัวหางเอาเด้อ
อ๋อใส่ละหมองตัดนะ
ห้างหูหน่อยโหดเดี๋ยวไปตัดหั่น
โอ้
เอานี่นี่นี่พันนี่พันได้ก่อน เออนี่
ฮะเบิ่งสิเล็มงามันให้บัด หิวงาออกมาเด้อมือหนึ่งก็จับ ไว้มือหนึ่งก็หิวงา
โอ้มันกัดจำดีเลยวะ นั่นอย่าทิ้งแห้งหลายจังวะ
เดี๋ยวมันแม่นน้ำมันแท้บ่น้ำมันปลอมอยู่คือนานสลบแท้ ฮะ มันยัดยัดอยู่พื้นแล้วบ่ถ้ายัดยัดพื้นก็พอแล้ว
นี่
มันยัดอยู่พื้นแล้วบ่มันลงพื้นแล้วบ่
อืม
มันคือยัดรุนแรงแท้วะ
อย่า
ปกติต้องงัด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 อยู่พื้นนะ
อย่าเฝ้าตัดมันเนี่ยเขาหู้ไปเลย บอกคิดว่าจะหู้หน่อยปานนี้นะสิ
อ่ะจับหม้องนี้เอา
เดี๋ยวห่วยให้มันเบิดก่อน
โว้ย น้ำมันใส่หน่อยนะสู
น้อยจังได้เปรียบกูเลย
ไปหาแงะเบิ่งเอา บ่แม่นแนวแงะเบิ่งมันไต่ได้แค่มันนั่นบ่สลบเด้มันแค่วินซื่อๆ ใส่หน่อยต้องใส่หลายๆให้มันสลบ
มันหลายแล้วแต่ว่ามันเห็นหูใหญ่โพด
โอ้ยมันก็หลายอยู่เอาสำลีมาพันอีกรอบนึงเนาะ <laughs> มันก็ซับออกมาแล้วเนาะมันต้องเปียกๆซุบๆเอาไม้แงะเข้าไป สองมือเนาะมือหนึ่งไม้
เดี๋ยว
ซี่ๆให้มันอยู่นะ
เย้มันบางมันบางว่ามันบางมันจะ มันจะควกมันจะงานงอก
ตัวนายเนาะ
เบิ่งเอาคำมันควกกัน
เบิ่งหน้าเบิ่งหน้าดูโอ้ยหน้าบ่เป็นตาย้านดอกเว้ย
เออ ลองเบิ่ง
ตอดบ่เข้าดอกต่อน่ะ
มาของได้ใครมันเจ้าอยู่
<laughs> ไข่บ่ทันเซาอยู่เด้อ อ่ะเดี๋ยวห้างนี่จะเอาไปห้อยไว้บ้านพี่น้อง ห้อยไว้ต้นไม้ใกล้ๆหอพักเพิ่น ห้อยไว้ตั้งเวลาให้เจ้าของหอพักไล่ <laughs> ใครอนุญาตให้เลี้ยงต่อเขาสิว่าล่ะ
ใหญ่สาห้างนี่
ใหญ่ซ่าอยู่เบิ่งกิ่งมันนะ
คัน คันห้างขาวนี่ใหญ่ไป
เป็นตาห่างไว้พร้อมนี่เป็นตาต่อแค่ได้ แต่ถ้าพื้นที่ถ้าเอาอาหารล่อมันจักหน่อยจั่งสิใหญ่หาหมูหาหยังไปล่อมันเด้อ ซื้อหมูมาละโลไปให้มันวางไว้หน้ารัง
โอ้ยกูก็สิซื้อหมูกินซั่นแหล้วกูบ่กินอะไรต่อ
<laughs> บ่ต้องให้มันไปหากินไสถ้าอาหารหลายก็ใหญ่ได้ โตมันหลายอยู่ มัดใส่ค้อนใหญ่ๆให้มันขึ้นค้อนได้ใหญ่ๆแรงมันสิเกินรัง
อืม
<laughs> มันค้อนส่ำขาตุ้ยบ่ปีน <laughs> ส่ำสองนิ้วกำลังดีค้อนรังส่ำนี้มันบ่ใหญ่กว่านี้ละ เบิ่งใกล้ๆครับโอ้ย ป๊าดโปมือตินี่ <laughs> ม่วนบักขามพี่น้องเอ้ยเบิ่งโปมือนะ
บ่มันจะต่อต่อ
เอาบ่ <laughs> โปลกโปกมือ
เด้เบิดแล้วบ่หมูแล้วบ่
เงียบไป เงียบแล้วจับเขย่าดู
อย่า
อุดไว้โลด ต่อให้เงียบก็อุดไว้โลด พันดีๆยัดเข้าไปลึกๆแล้วก็อุดไว้ คราวเดียวก็ฟื้นแล้วถ้าเปิดออกอากาศเข้าอะ อืม ยัดเข้าไป หมุนหมุนเข้า หมุนไปทางเดียวตั่วเนาะ มันจั่งเข้าหมุนกลับไปกลับมาก็โยงหมดแล้ว
เหนียว
เบิ่งเซียนพี่น้องเอ้ยโอ้ยจักแม่นเฮ็ดกินทรงเนาะโอ้ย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 เครื่องหูเครื่องตา <laughs> โอ้ย
เออ
อืมเอาละมันบ่ออกแล้วล่ะ
เอามาตัดมาบัดนี้
จับไว้หิว
มาสิตัดเองบ่เป็นยา
แต่มันเพิ่นย้านพี่น้องเอ้ยเบิ่งบ่เป็นตาตอดเขาจักเม็ดเดะนี่ หนังก็หนาปานนี้
ก็ไปทางนั้นเบิดไป
ตัดยาวๆเพื่อมัดนะ หมุนแงดๆๆๆอยู่บัดนี้เอ้าสู้ หล่นโปกลงแล้วแล่นเด้อ เอาพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งฉากเด็ดเด้อบัดนี้เด้อ
เบิดเอาไปต่อยมีหยังเกาะบ่ข้างใน
บ่มีบ่มี ด้วยความหวังดีครับย้ายต่อไปอยู่บ้าน ให้มันหากินนำร้านของร้านค้าเขามันจั่งอิ่ม อีหลีอยู่ในป่านี่บินหมดมื้อเด้อตั๊กแตนสองตัวก็ว่าคักแล้วเด้อ
โอ้บ่เมืองสิแล้วกูบ่ใส่ถุงดอกไปเอือเลย
อืม จ้างจักหน่อยก็รู้เอาถุงห่อจักหน่อยเซฟไว้ หน้าฝนเด้อหน้าเนี่ยรังมันยุ่ยไวไอ้ซุมใหญ่ยัดมันกัดเด้อหั้น ถ้ามันได้ฟื้นกัดเด้อหั้น ห่อไว้พอเป็นพิธีเขาว่า
คือ
โอ้ยน่ารักพี่น้องเอ้ย เบิ่ง น่ารักน่าชัง ว้ายข้างล่างก็มีตัวหนึ่ง
ห่อ ห่ออยู่บ่ได้
ห่อเถอะ มันไปไกล
แบบบ่ต้องหัดถุงเหรอ
ขี่ไปล้มตาลก็หล่นปกแล้วล่ะ เอาซุบเข้าฟังนะ เอาสิกลับบ้านไปเฮ็ดกับข้าวต่อเด้อนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปกันเอาไปกัน
เอาก็ห่อซื่อแหมห่อเอานี่เข้าหูถุงแหมไปตัดมันหยังมันมัดยาก
ง่ายเลย
เอาเข้าหูถุงเอาอย่าไปเอาวางลงสิแตก เอาเข้าหูถุงจั่งซี้นะแต่ก็หุบเข้ามาฝั่งก็หุบเข้ามา
โอ้ยบ่อยู่
อยู่แทงเข้านี่นะ
โอ้ยเอาวางลงไปเลย
สิวางเฮ็ดหยังเกาะ
ถุงยางสิเนาะ
พอ
เออนั่นนี่นี่
เอาซั้นเอา
เออนั่น
อย่าให้ออกข่าวหน้าหนึ่งเด้อมื้ออื่นน่ะ แฮ่งบ่ได้กลับไปฮอดคอนนำอยู่
เอาถือเอาเจ้าของตัวคนถือ
กลับไปส่งบ้านกันเด้อ
จะทิ้งแห้งใส่ละเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งสำลีเออห่วยหาเบิ่งสำลีกูหลุดบ่เนี่ย
บ่หลุดดอกไป
เนาะ
ตบใส่มือก็เอ๊อะก็จอดโลดตั่ว
ไตเตรียมหูอยู่ <laughs> ว่าจะบ่หลุดบ่หลุดนี่ยังจับอยู่หูอยู่บ่ตาบบ่เบิ่งเอาบัด
อืม ไปครับพี่น้องกลับบ้านได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นรถจักบาทก่อน
เฮ็ดจังได๋ก็ได้ให้มันค่อยที่สุดน่ะอันนิ่มนวลน่ะ
แม่นบ่ โอ้ยบ่มีฉากเด็ดฉากแล่นเลยพี่น้องเอ้ย
ห่วยสิมาเรียนนี่
ฝากกดติดตามพรานป่าหน้าหวานเป็นกำลังใจด้วยนะครับเผื่อมีคลิปเด็ดคลิปมันจะได้ไม่พลาดนะครับ ตอนนี้พรานคิวขับมอไซค์ให้นั่งนะครับรู้สึกว่าวิวมากๆเลยน่ากลัวกว่านั่งเงาต่ออีก
อืมบ่เป็นหยังดอก อย่างน้อยก็เมียดอยู่นี่
หา จะไต่มาใส่มือแล้วเหรอพอ